ธรรมชาติ ตื่นรู้เบิกบาน ธรรมชาติตื่นรู้เบิกบาน แต่เมื่อไรถ้าฝืนธรรมชาตินะครับ หรือว่าธรรมชาติมีส่วนเกิน คือมีของเรา มีเรา มีตัวตนของเราเข้าไปในธรรมชาตินั้น ธรรมชาตินั้นก็จะ ไม่ตื่นนะครับ ก็จะหลับไหล ก็เรียกว่าหลง แล้วก็ซึมเศร้า หมกมุ่น ท่านก็เลยให้เรานั้น คืนสู่ธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติ ที่ตื่นรู้เบิกบานนะครับ ไม่เศร้าหมอง นะครับ ไม่ห่อเหี่ยว นะครับ ไม่ลุ่มหลง นะตื่น ตื่นคือรู้สึกตัว ตื่นรู้ รู้คือรู้ นะเป็นผู้รู้ขึ้นมานะครับ ไม่เป็นผู้หลง เบิกบาน คือคนเราถ้าเป็นผู้รู้ขึ้นมาแล้วมันเบิกบาน คือรู้หนทางแห่งความหลุดพ้น ตื่นรู้สึกตัวมีสติสัมปชัญญะ มีความเพียรถอนความพอใจและความไม่พอใจ ออกเสียได้ เมื่อตื่นแล้วรู้สึกตัวแล้ว ก็เป็นผู้รู้ รู้ทาง รู้ทุกข์ รู้ทางออกจากทุกข์ รู้ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์นะครับ รู้วิชา รู้วิมุตติ รู้วิมุตติญาณทัศนะ รู้ความไม่กำเริบแห่งใจ รู้ นิพพาน รู้สุญญตา เมื่อ ธรรมชาติรู้ตื่นเบิกบานแล้ว นะครับ ก็ไม่หลงไหลไปกับกระแสของโลก ไม่ให้ค่า ไม่ให้ราคาให้ความหมาย ไม่ให้ความสำคัญกับกระแสโลก เพราะโลก วันนี้หรือวันไหนก็เหมือนกันคือ เกิดดับ นะครับ มีแต่กรรม มีแต่กิเลส มีแต่วิบาก มีแต่ความยินดียินร้าย มีแต่ความพอใจไม่พอใจ มีแต่ความชอบความชัง ครับ มีแต่สุจริตกับทุจริต มีแต่นิวรณ์กับสมาธิ นะครับ มีแต่ปัญญากับโมหะ มีแต่ราคะ อสุภะ โทสะเมตตา โมหะปัญญา ซึ่งก็รวมๆอยู่ในโลกนี้นะครับ แต่สำหรับผู้ที่ตื่นเต็มที่นะครับ คืนสู่ธรรมชาติแล้ว ก็จะเป็น ธรรมชาติที่รู้ตื่นเบิกบาน นะครับ จะไม่หลงมา ยึดติด ยึดติดอยู่กับธรรมชาติ ที่แปลกปลอม ธรรมชาติที่ปรุงแต่ง นะครับ ธรรมชาติที่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ถ้าธรรมชาติที่บริสุทธิ์นั้นแต่เป็นธรรมชาติที่ตื่นรู้เบิกบาน เขาเรียกว่าสังขารและวิสังขาร นะครับ ถ้ายังเป็นสังขารก็คือธรรมชาติปรุงแต่ง มีความเกิดดับ ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มีความเกิดดับในตาหูจมูกลิ้นกายใจ มีความเกิดดับใน ธาตุในขันธ์ในอายตนะอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าเป็นธรรมชาติแล้วธรรมชาติรู้ธรรมชาติ นะครับเขาเรียกว่าธาตุตามธรรมชาติ เมื่อเข้าถึงธรรมชาติที่สงบที่ปาณีตคือความว่างที่สว่างแล้ว หลุดพ้นเพราะรู้ชอบ นะครับ ก็จะเป็นผู้ที่ เป็นธรรมชาติจริงๆคือธรรมชาติที่ตื่นรู้เบิกบาน ไม่มีมายาไม่มีสาไถ นะครับไม่เป็นไปกับการปรุงแต่งทางความคิดทางอารมณ์ทางความรู้สึกทางคำพูด พฤติกรรมและการแสดงออกสีหน้าแววตาท่าทาง เพราะว่าธรรมชาติ ที่ตื่นรู้เบิกบานแล้วนั้น ก็จะไม่กลับกอกไม่กลับกลาย นะครับไปเป็น สิ่งปรุงแต่ง ก็เรียกสิ่งที่เป็นทุกข์สิ่งที่เป็นมลทินสิ่งที่เป็นความเศร้าหมอง เพราะธรรมชาติแท้นั้นจะบริสุทธิ์ สงบเย็นสะอาดสว่าง เป็นธรรมชาติที่ว่างอยู่ นะครับธรรมชาติที่ไม่มีอะไรยึดอะไร นะครับไม่มีอะไรจมแช่กับอะไรไม่มีอะไรติดข้องกับอะไร เพราะธรรมชาติที่ตื่นรู้เบิกบานนั้นเป็นสภาวะธรรม นะครับ สภาวะนิพพานสภาวะนิโรธสภาวะสุญญตา คำว่าสภาวะคือสิ่งที่มันมีอยู่ มีอยู่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น ถ้าเป็นสภาวะที่มันมีอยู่นั้นเขาเรียกว่าธรรมชาติ นะครับ สิ่งที่เกิดดับปรุงแต่งนะครับเขาเรียกว่าเป็นสังขารปรุงแต่ง ฉะนั้นผู้ที่คืนสู่ธรรมชาติดั้งเดิม นะครับก็จะตื่นรู้เบิกบาน นะครับก็จะสว่างสงบเย็น ไม่ ติด อารมณ์ไม่ติดความรู้สึกไม่ติด